ใครที่ยังไม่รู้ท่อในระบบน้ำดูคลิปนี้ค่ะ ในระบบน้ำนะคะ เราจะมีชื่อเรียกท่ออยู่ 3 ประเภทด้วยกันคือ แรกเลยนะคะ ท่อเมน ท่อเมนก็คือท่อที่ต่อจากเครื่องสูบน้ำเข้าไปในแปลงค่ะ ซึ่งท่อเมนส่วนใหญ่นะคะ เราจะนิยมใช้ท่อที่มีขนาดใหญ่หนานะคะ เพื่อที่จะส่งน้ำได้เยอะๆ แล้วก็คงทนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะนิดหน่อยได้นำมาเป็นตัวอย่างที่นิยมใช้ก็จะเป็นท่อ 63 หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นท่อย่อยค่ะ ท่อย่อยก็คือท่อที่มาเชื่อมต่อกับท่อเมนนะคะ ซึ่งเราต้องการให้น้ำของเราเข้าไปในแปลงได้มากที่สุดนะคะ ถ้าใช้ท่อเมนก็อาจจะใหญ่เยอะและอาจจะเปลืองนะคะ ดังนั้นเราก็จะลดขนาดลงเป็นท่อย่อยนะคะ เพื่อที่จะสามารถแตกแขนงเข้าไปรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่ได้เยอะสุดๆนะคะ ตรงนี้นะคะลำดับการต่อก็อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ ซึ่งการต่อจะมีแคมมีอะไรเข้ามาอีกนะคะ ท่อเมน ท่อย่อยมาเชื่อมต่อท่อเมน และอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือท่อแขนงค่ะ ท่อแขนงจะเป็นท่อเล็กๆนะคะ ซึ่งที่นิดหน่อยนิยมใช้นะคะ ก็จะเป็นท่อขนาดเล็กนะคะ เป็นท่อไมโครนะคะ แบบนี้นะคะ ท่อไมโครจะมีทั้งไมโคร PE และไมโคร PVC หรือบางส่วนอาจจะใช้เป็น PVC ก็ได้นะคะ ซึ่งท่อแขนงนะคะก็เป็นท่อที่เชื่อมนะคะกับท่อย่อยนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถทำให้เราส่งน้ำผ่านท่อเมน ท่อย่อย แล้วก็ท่อแขนงเข้าไปรดน้ำต้นไม้ได้ใกล้ที่สุดนั่นเองค่ะ